สวัสดีครับ วันนี้ PP Touring The Thailand เที่ยวเมืองไทยไปกับสองล้อก็จะพาพวกเราไปดูเส้นทางการปั่นจักรยาน เที่ยวภูเก้าต่อจากตอนที่แล้ว ซึ่งการปั่นจักรยานช่วงนี้ เราจะเริ่มปั่นจาก บ้านดงบาก ไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง ระยะทาง จากตรงนี้ไป ถึงอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง ก็ จะประมาณ 11 กิโลเมตรครึ่ง เส้นทางช่วงนี้ก็ค่อนข้างปั่น สบายนะเพราะว่าเป็นเส้นทางลงเขาตลอดเลย เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับว่าเส้นทางช่วงนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราก็จะปั่น ไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองกันนะครับระยะทาง 11.5 กิโลเมตร ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บริเวณบ้านดงบาก นะ ซึ่ง บ้านดงบากนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บน อุทยาน แห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ครับก็จะเป็นหมู่บ้านยาวตามถนนไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ้าออกจาก หมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านข้างหน้าของเราก็คือบ้านวังมน บ้านชัยมงคล ซึ่งอยู่ในเขตของป่าไม้ ถนนหนทางก็ <coughs> ดีเลยนะครับนี่ก็จะไหล ลงเนินไปตลอดเส้นทางเลย นะครับ นี่ไปเรื่อยๆ แต่เส้นทางตรงนี้ก็ <coughs> น่าจะทำมา 4-5 ปีแล้วเนาะ อาจจะมีบางช่วงที่ ชำรุดนะ ก็คงจะต้องปรับปรุงซ่อมแซมกัน ตามกระบวนการต่อไปเนาะ นี่ครับ ก็จะไหลลงเนินไปเรื่อยๆนะครับเราค่อยลงไป ไหลลงไปยาวๆเลยนะครับ11 กิโลเมตรนะ ก็จะเป็นทาง ถ้านักปั่นนี่ถือว่าเป็น ทางลงเขานี่ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับนักปั่นเนาะหลังจากขึ้นเขามายาวๆแล้ว พอลงเขายาวๆนี่ก็ถือว่าเป็นโบนัส ชิวๆเลยสบายๆเลย นะครับนี่คือครับ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ครับเราก็จะ ปล่อยให้ไหลลงไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้ามาจากฝั่งโน้นก็ คือต้องขึ้นเนินมาแต่ถ้าลงมาจากฝั่งนี้ก็คือไหลลงเนินไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีความสุขมากนะครับสำหรับการปั่นลงเนินสำหรับนักปั่นของเรานะครับ นานๆทีก็จะมีรถ สวนขึ้น มาคันหนึ่งแล้วก็ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> แต่ถนนหนทางถ้าไหลถนน ก็ น้ำเซาะลงเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ถ้าไหลถนนหนทางก็ถูกน้ำเซาะลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น <coughs> ขับรถ ก็ชิดเส้นกลางไว้เป็นหลักอย่าไปชิดขอบนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะ <coughs> ถนนพังรถอาจจะตกเขาได้ นี่ครับก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ไม่ได้ปั่นเลยนะครับตรงนี้ลงมาไหลลงมาเรื่อยๆเลย แทบจะไม่ได้ปั่นเลย ถ้าอยากปั่นก็คือปั่นขึ้นมาจากฝั่งโน้น <laughs> ถ้าปั่นย้อนคืนนี่ก็หนักหนาอาการ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะถ้าปั่นย้อนคืน แต่ถ้าปั่นลงเนี่ยสบายเลยนะครับ สองข้างทางก็ยังเป็นป่าแต่ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่ แต่เลยข้างเข้าไปข้างในนิดหนึ่งก็จะเป็น ชาวบ้านทำนา ทำสวนกัน นะครับ ฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้ ตรงไปพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ถ้ำหำต่างอ่างเก็บน้ำรำห้วยน้ำบอง นะครับ ก็จะมีป้ายบอกระยะระยะ ก็จะมีเส้นทางนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ พอเรามาถึง ตรง จุดตรงนี้เป็นจุดสามแยกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปนะก็จะไปบ้านชัยมงคลกับบ้าน
เราลงไปบ้านตาดไฮ
วังมนแล้วก็พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์
นะเขาบอกว่า 14.5 กิโลเมตร
นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะ นี่ครับ บ้านตาดไฮ 14.5 กิโลเมตร บ้านชัยมงคล 2.6 กิโลเมตร บ้านวังมน 2.8 กิโลเมตร นี่ครับ ถ้าไปฝั่งนี้ นะเขา ถ้าไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นหน่วยพิทักษ์ วังมน 1.5 กิโลเมตร ใกล้ๆนี้นะครับ แต่เราไม่ไป เดี๋ยวเราจะลงไปที่บ้านตาดไฮอีก 14.5 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ก็จะเป็นทางลงเขาตลอดเลย ครับ ไม่ค่อยได้ปั่นเท่าไหร่นะสบายเลย โอ้สองข้างทางนี้ก็จะมีต้นคอม ต้นเพก หญ้าเพก ก็เราไหลลงมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับเรา นี่ครับต้นคอม เยอะเลย ต้นคอม ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น นา น่าจะเป็นนาหวานนะเนาะ โอ้ถนนหนทางนี่ดีเลย นะครับ สะดวกสบายเลย ยังมีต้นไม้เยอะเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ มีเถียงนาบ้านคนนะ บ้านคนอยู่เหมือนกัน แถวนี้ ปั่นไปเรื่อยชมบรรยากาศสองข้างทาง นะ พักพวกทีมงานไปรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาแล้ว ประมาณ50 กิโลเมตรนะครับ ภูเขาสูงเลยฝั่งขวามือของเราเนี่ย น่าจะเป็นบริเวณที่เข้าไปบ้าน <coughs> ชัยมงคลเนาะ นะครับน่าจะเป็นบริเวณนี้ ตรงนี้กว้างขวางดีนะแล้วก็สภาพถนนหนทางดีเลยไม่มีชำรุดนะ เป็นทางเรียบดีเลยนะครับ แสดงว่าได้รับการ ทำใหม่แล้วก็ปรับปรุง ซ่อมแซมอยู่เป็นประจำ นะครับ ไหลทางก็ ไม่ค่อยมีน้ำเซาะแล้วแถวนี้นะ เพราะว่ามีสองข้างทางก็จะมีร่อง สำหรับให้น้ำไหลเนาะ <coughs> น้ำตรงนี้น่าจะไหลลงไปที่ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง หรือไม่ก็ซึม อยู่ในบริเวณนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> ไหลทางก็ยังสภาพยังดีอยู่ นะครับถ้าไหลทางเนี่ย ถือว่า เส้นทางนี้ น่าสนใจในการปั่นจักรยานออกกำลังกาย นะ หรือว่า ถ้าใคร <coughs> ไม่ชอบปั่นอาจจะขี่รถ กินลมชมวิวชมธรรมชาติ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็มีหลายที่อยู่ ที่จะท่องเที่ยวตรงนี้ ก็มาได้นะครับ บรรยากาศดีเลย นี่ครับ นี่ครับทางโค้ง ลงเขายาวๆ นี่ครับลงเขาไปเรื่อยๆ มีเนินขึ้นแล้วก็ลงสลับกันไป สองข้างทางก็มีชาวบ้าน มาทำปลูกข้าว นะครับส่วนใหญ่ข้าว ก็จะน่าจะเป็นข้าวนาหวานเนาะเพราะว่าอาจจะน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เป็นนาหวานกันนะครับ โน่นข้างหน้า <coughs> ก็จะเป็นลงเขา ลงเนินไปเรื่อยนะไม่ถึงกับว่าลงเขา ลงเนินไป ก็จะมีป้ายบอกว่า ต้องระมัดระวังหน่อย เส้นทางคดเคี้ยว นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ นี่ครับพอลงมาถึงตรงนี้ ก็จะเริ่มลงจากเขาแล้ว นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ที่ราบลุ่ม นะครับก็จะมีปลูกอ้อยแล้วครับแถวนี้ฝั่งซ้ายมือ ปลูกอ้อยครับแล้วก็ปลูกข้าวข้างใน ก็มีน้ำเยอะอยู่นะมีหนองน้ำ นะครับ ชาวบ้านแถวนี้ปลูกอ้อยกันเยอะ สองข้างทางมีแต่อ้อยทั้งนั้นเลยอ้อยแล้วก็มันสำปะหลัง สลับกันไป นะครับโดยเฉพาะข้างในโน้นนะ ก็จะเป็นป่าอ้อยแล้วก็ป่ามันสำปะหลังกัน อันนี้ก็น่าจะลงเนินไปยาวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝั่งขวามือก็จะเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็ลาดลงมา ฝั่งถนนซ้ายมือ นะครับก็จะเป็นที่ราบลุ่มลงไป ถือว่าบรรยากาศดีมากเลย นะ วันนี้อากาศไม่ร้อน ฝนก็ไม่ตก นะครับ เราไปแบบสบายๆเลยวันนี้ ปั่นกินลมชมวิวไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็หยุดพักจุดมุ่งหมายปลายทางของเรา วันนี้ หยุดพักต่อไปก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนะซึ่งจะเป็นที่รับประทานอาหารเที่ยงของเรา นะครับเดี๋ยวไปทานอาหารอร่อยๆ มีต้มปลาส้มตำ ปลาเผาไก่ย่าง แล้วก็กาแฟอร่อยๆกัน เย็นๆ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนะครับก็จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวนะครับไม่ไกล ลงมานะครับฝั่งขวามือก็จะมีอ้อย ครับ ชาวบ้าน ขวามือซ้ายมือ โอ้ อันนี้เป็นไร่อ้อยนี่กว้างเลยยาวเลยถึงสุดภูเขาเลย นะครับส่วนฝั่งขวามือนั้นก็จะเป็นนาเนาะ ทุ่งนา เส้นทางตรงนี้สิ้นสุดเส้นทางลาดยางแล้ว นะครับก็จะสู่เส้นทาง ที่อยู่ ของบริเวณ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนะครับ เส้นทางค่อนข้างขรุขระ
พวกเราก็พากันปั่นจักรยานเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆ ซึ่งเส้นทางส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้รับการปรับปรุงเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างปั่นยากหน่อย จนมาถึง จุด อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบอง ซึ่งเป็นจุดที่พวกเราจะแวะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ ตรงนี้ก็จะมีเมนูอาหารหลากหลายให้พวกเราได้เลือกรับประทานกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ